กรุณาอย่าตาเหลือกใส่โต๊ะข้างๆครับผมใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนดีเจ หยุดก่อนแป๊บ เหลือกี่คนเอามาใกล้ๆลูกหนูจะหนีไปไหน เอาระวังระวังลูกโป่งตัวเองด้วยนะ
พร้อมยังคะคุณสรันดา
พร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะพร้อมค่ะดีเจ อ่ะไป
ผ้าปิดปากอยู่ไหนผ้าปิดปากอยู่ไหน ไม่อยากติดโคโรนาใส่ผ้าปิดปากเก็บทรงหน่อยแล้ว
สี่คนสุดท้ายนะคะสี่คนสุดท้าย
อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ้าว เดี๋ยวเก็บก่อนลูกเก็บก่อนเหลือสี่คนตอนนี้เราเชิญกันแบบ เหนื่อยมากเอายังไงดียังเอาใหม่ลูกเอามาจับมือกันใหม่สี่คนอย่าไปไกลเอาเป็นวงไหนดีคุณครูสมมติว่า
อ่ะพี่ดีเจค่ะเชิญ
สงสัยรางวัลจะไม่แจกนะคะ
รางวัลจะไม่ได้แจกแน่เลยค่ะรอบนี้
ใช่รางวัลยังไม่แจกเอาใหม่ดีกว่างั้นจับคู่ เดี๋ยวคู่ละเอียดเราจะหาผู้ชนะนะคะพร้อมหนึ่งสองสาม เหยียบกันเองสองคนค่ะไม่ต้องไปดูคู่อื่นเหยียบกันสองคน
พี่น้องคู่นี้ยังไงคะยังไง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
พี่เจขอบคุณเลยค่ะ อ่ะ
โอ้ยเนาะ
เกมนี้นะคะ น่าจะไม่มีใครแพ้เพราะดูแล้วมีแต่ยักษ์ใหญ่เท่านั้นนะคะมีแต่ผู้เชี่ยวชาญในด้านการหลบหลีก
คือสองลุมหนึ่งอันหนึ่งนี่ก็กลัวจะตายอยู่แล้วคือจะฉี่เราแล้วสองคนนี้ก็เต็มที่นะคะเอามามา
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะให้รางวัลทั้งหมดเลยนะคะโดย
อ่า ใช่ค่ะ
ไปแบ่งปันหารกันเราเองนะคะรอบนี้นะคะ
หนึ่งชิ้นอมกันคนละทีนะคะ อย่าลืมแบ่งให้ครบนะคะ ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทั้งสามท่านด้วยนะคะ
แบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เอา